ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพ่อ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะ เลขเพิ่นบ่หลายโตนะคะ เพิ่นบอกว่าหนึ่งปีหลุดไม่เกินสามครั้งนะคะสำหรับเลขดับขาดของเพิ่นนะคือดับดับขาดบนล่างบ่มากก็คือบ่มาเลยนะคะ แล้วก็เลขล่างเพิ่นก็ให้บ่เกินสองคู่นะคะ เลขบนกับสองคู่เน้นๆนะคะ แต่ว่าเลขโค้งสุดท้ายของเพิ่นจะเป็นเลขวงในนะคะ โค้งสุดท้ายจะเป็นเลขวงในคือมาก่อนบ่เกินมือหนึ่งนะคะ จะเข้าแทบทุกงวดนะคะ เลขวงในนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นเลขสูตรคำนวณให้มาก่อนจะเป็นตัวใดให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับพ่อ เอฟ ซี ใจดีนะคะ ไปฟังนำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เออ
ได้ยินชัดบ่เลยครับ
ก็เสียงเบาจักหน้อยค่ะ โทรศัพท์ก็เร่งเต็มเสียงละ
เร่งแล้ว
ค่ะ
ได้ยินนี้พัดก็ก็ก็พัดก็
ค่ะก็ชัดเจนอยู่ค่ะ แต่ว่าเสียงเบาจักหน้อย
จ้ะ
อืมพ่อว่าจะเอาแนวทางมาแบ่งปันนี่ เป็นเลขสูตรหรือเลขความฝันหรือเลขที่มาที่ไป เป็นจังไดค่ะ
นี่มันมีทั้งสามอย่างล่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเลขคำนวณก็มี
ค่ะ
ก็เลข เลขในในมันก็มีแต่มันก็ต้องรอว่าคุณลาเขาใกล้ๆมือสุดท้ายเลข ไม่เขาน่ะ
ค่ะ
ก็มีเลขความฝัน
ค่ะ เขามาจักงวดแล้วพ่อ
ก็เลยมันฝัน นะ
เขามาจักงวดแล้วค่ะ
เลขข้างในมันก็เข้ามาแต่พุ่นแล้วมันก็เข้ามาแต่ ตั้งแต่อย่างนี้ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเขาเข้ามาตลอดนั่นล่ะยางทั้งบน งวดที่แล้วเขาให้มา แปดสามสามแปดมันก็ยังเข่าเนาะผมมีคนซื้อเพราะว่า
ค่ะ เป็นเลขตัวเก่า
เป็นเลขเก่า
<laughs> เลขตัวเก่ามีคนซื้อค่ะ
ตอนนี้เขาให้ ให้มามือสุดท้ายตอนบ่ายสองเขาให้ล่างมาสามหางจะกินอยู่เขาให้สามมาอยู่หลักท้ายปั๊บ ตอนนี้ก็ได้จับเอาเปลี่ยนไปไปจับเอาเจ็ดไปนะ
อืม ค่ะ
เลยออกแปดสามแต่เขาก็ให้แปดสามมาตอนแล้วแต่วันที่สามสิบเอ็ด
ค่ะ
ตอนมาสองคู
ค่ะ
หนึ่งแปดกับแปดสามก็ไปลงไปลงลาง
อืม
อันนี้ก็เลขคำนวณก่อน มีเลขความฝันปนไปน้ำ
ค่ะ แล้วโค้งสุดท้ายนี่จะเป็นเลขวงในแม่นบ่ค่ะพ่อ
อืมมันก็เป็นเลขข้างในมันก็พร้อมกันกับสอง
ค่ะ ค่ะ อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เพราะว่าเลข เลขวงในของเขาเนี่ยเขา ว่ามันทุกทุกงวดล่ะแต่พอล่างกับบนตรงนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่าง
อืม ค่ะ
เอา เอาเลยบอลน้องพญา
ค่ะพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้ว
เอาเลขคำนวณก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
เอ่อ จับ จับเลขเด่นไว้ได้ว่าเด่นหกกับเจ็ด
เด่นหกกับเจ็ด ค่ะ
เลขประกบเลขประกบคู่มันมีสองกับสาม
ค่ะ
สองกับสามจับจับไปที่สามเด่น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 สุด
สองสองกับสาม มีสองมีสาม เน้น
สามเด่นสุด
เน้นที่เลขสามเด่น
อ่าข้างบนก็ เด่นที่เลขหก
ค่ะ
จับ จับสามหก
เลขสองตัวบ่ค่ะ
สามตัวก็เอาเก้าใส่เก้าสามหก
เก้าสาม หก
อ่าเลขตัวนึงก็เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ดค่ะ
อ่า ก็ กันไว้ตัวหนึ่ง กันไว้ตัวหนึ่งก็ เก้า แปดหก
เก้าแปดหกตัวกัน
อ่าเอา สองตัวก็ตัดเอาสามตัวหน่อยเด้อ
สองตัวก็จะเป็นสามหกสามเจ็ดนั่นสิบ่ค่ะพ่อ
จ้า
สามหก สามเจ็ด แปดหกนั่นสิเป็นบ่ค่ะ
จ้า
แปดหก ตัวเน้นนี่เน้นตัวใดเน้นสามหกบ่ค่ะ
เร็วเร็ว สามหก
เน้นสามหก
เออเออข้างล่าง
ค่ะ
ข้างล่างหนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
หกแล้วก็ หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
เออ เออเอา กันมันขึ้นลงเนาะเอาสามหกกับสามเจ็ด ได้ไปพร้อม
สามหก สามเจ็ด
กันกันล่างก็แต่หกตัวเดียว
กันล่างแปดหกบ่ค่ะ
จ้ะ กันทั้งบนทั้งล่างกับแปดหก ก็ไม่ถึงลูกได้
แปดหกตัวกัน
เลขที่ให้ไปเนี่ยเลขสี่คู่เลขไอ้สี่ตัวหกเจ็ดแล้วก็สองสามเนี่ย มันจะมาคู่กันตลอดนั่นละมันจะมาคู่กันแต่บ่รู้ว่ามันจะอยู่บนหรืออยู่ล่างนะกระดักบนดักล่างไว้ก็ได้เพราะว่ามันบ่หลุดดอกจังหวัดมันก็บ่หลุดดอก
บ่ค่ะ
เลขสี่ตัวเนี่ย สลับกันดูที่กันมาทั้งคู่
เลข เลขสี่โตวนี่มี มีหกมีเจ็ดมีสามมีสองนี่แม่นบ่ค่ะพ่อ
ถ้า
มันสามารถ
มาเนี่ยมันสลับ มันจะจับสองมันจะจับสองหกสามหกแต่ว่าสองหกมัน มันดังนั่นแหละอาจ อาจก็ มันเป็นเลขดับนั่น
ค่ะ
สองเจ็ดมันก็ไปตรงกับอย่างนั้นก็ ดูช่วยว่านมันก็แต่ในสูตรมันก็เป็นมันก็เป็นเลขดับนั่นคือกันนะ
ค่ะ เดี๋ยวนนทิยาทวนเลขพ่อ
เลยจับเลย
ค่ะ เดี๋ยวนนทิยาทวนเลขพ่อจักหน้อยหนึ่งพ่อเลขให้เลขเด่นมีหกมีเจ็ด
จ้ะ
มีสามมีสอง
อ่า
เด่นจริงๆมีหกกับสามเลขสองเลขสามตัวพ่อจับคู่ให้มีเก้าสามหกเก้าสามเจ็ดเก้าแปดหก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ตัวกันคือเก้าแปดหก อ่าสำหรับเลขสองตัวก็มีสามหกสามเจ็ด
จ้ะ
ตัวกันกับแปดหกคือเก้าลืมเขียนว่าตัวเน้นตัวเน้นตัวเน้นนี่คือเก้าเก้าสามหกมันบ่พ่อ
จ้ะ จ้ะเก้าสามหก
เก้าสามหกนี่ตัวเน้น ตัวเน้นคือเก้าสามหก สำหรับเลขสองตัวบนกับสามหกสามเจ็ดแปดหกตัวเน้นก็คือสามหกคือเก้า สำหรับข้างล่างนี่ข้างล่างนี่พ่อให้
ครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสามหกสามเจ็ดตัวกันก็คือ แปดหก เน้นเน้นตัวได้พ่อข้างล่าง
หก ข้างล่างสิ
หรือให้น้ำหนักซ้ำกัน
ข้างล่างมันมีน้ำหนักเท่ากัน หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันดับดับบนแต่มันลงล่างได้ เพราะแต่มันดับบนตั้งแต่มันลงล่างเลขดับขาดบนล่างได้บ่มาก ฮัลโหล
ดับขาดบนล่างบ่มา
เนี่ย ดับขาดบนล่างบ่มากสี่ตัวเดียว
สี่ตัวเดียว
เนี่ยแล้วก็ เออสี่ตัวเดียว วันหนึ่งหนึ่งมันเป็นลูกลางเนาะ
ดับขาด
หลังมีสี่ สี่ตัวเดียวที่ว่าดับขาดเลย ดับทั้งที่ละขาดตลอด
อืมดับขาดบนล่างไม่มา
หมด แต่มันก็เคยหลุดเดียว
บนล่างไม่มา
เลยบอก ว่าขึ้นมา
ข้างล่างมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สามหกสามเจ็ดตัวกันกับแปดหกเน้นที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแต่ว่าเลขสี่เนี่ยสี่ดับ
จ้า จ้า
ดับบนล่างบ่มาเลย ดับขาดบนล่างบ่มาเลย ลูกเข้าใจตรงกันบ่ค่ะ
เข้าใจตรงครับ
เดี๋ยวนนทิยาวงไว้ เมิดแล้วมันบ่ค่ะพ่อ
แล้วเดี๋ยว ใกล้ๆประมาณวันที่สามสิบ จะมีเลข เลขจนดวนมันมันที่หนึ่งเลขออก ละมันจะดวนสุดดวนสุดก็ภาคกรสุดแรก สามสิบแล้วก็วันที่หนึ่ง
พ่อพ่อเลข เอ่องวดนี้เลขออกวันที่สิบหกกันยาเด้อค่ะ มันต้องเป็นวันที่สิบห้ามันบ่เลขด่วนๆพ่อนะ แม่นบ่ค่ะนนทิยาเข้าใจถือว่า
จะเกิดวันที่สิบหก
เลขงวดนี้ออกวันที่สิบหกเลขอ่าวงในเลขด่วนพ่อมันต้องมาวันที่สิบห้าหรือเสาร์วันที่สิบหกแม่นบ่ค่ะ
จ้า
อืม
เลขวงในมันมาก่อน
มาก่อนมื้อหนึ่งมันบ่ค่ะ
เลขวงในมันสิมาก่อนมือหนึ่ง
ค่ะ
เลขเลขสายด่วนมันสิมาวันที่สิบหก
ค่ะ
วันที่สิบหกบางที่มันก็มาคาดูคาบอก ก็ซื้อก็ได้บางแค่
ค่ะ อืม กับเพื่อผู้ใดซื้อได้
แต่ว่าแต่มันมา มันมาคาดูคาบอกมันใดก็เจ้าถือกัน นอกประเทศอยู่ได้ล่ะ
บ่ค่ะ ค่ะนนทิยาก็ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ส่งแนวทางมาให้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อ เอฟ ซี ใจดีนะคะ ที่เป็นส่งแนวทางมาให้นะคะเพิ่นบอกว่าเลขวงใน บ่ค่อยหลุดเลย แต่ว่าจะมาก่อนเลขออกแค่มือเดียวนะคะเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกัน อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นให้เลขสูตรคำนวณมาก่อนนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะซูมอีกรอบกับเลขดับ ดับบนดับล่างไม่มาเลยนะคะ นะคะ นะคะพ่อ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ใจดีเพิ่นให้เลขแล่นเลขวิ่งเลขเด่นนะคะ มีหกมีเจ็ดมีสามมีสองนะคะ เน้นที่หกกับสามนะคะ เลขสามตัวพ่อให้เก้าสามหกเก้าสามเจ็ดเก้าแปดหกนะคะ ตัวเน้นก็คือเก้าสามหกนะคะ ตัวรองเก้าสามเจ็ด ตัวกันเก้าแปดหกนะคะ เลขสามตัวนะคะ เลขสองตัวพ่อให้สามหกสามเจ็ดแปดหกนะคะ ตัวกัน กับสามเจ็ดตัวเน้นสามหกตัวรองกับแปดหกคือเก้านะคะ สำหรับข้างล่างนี้พ่อก็ให้เลข หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะสามหกสามเจ็ดเป็นตัวรองนะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเป็นตัวเน้นนะคะ เลขแปดหกนี่เป็นตัวกันนะคะ สำหรับเลขดับดับขาดบนล่างไม่มานะคะ คือดับขาดบนล่างไม่มาคือ C นี่นะคะ เลข C นนทิยาวงไว้นะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ ชอบกระจัดคัดกระพานเป็นแนวทางของพ่อ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะเพิ่นให้มางวดนี้งวดแรกเพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นเข้าประจำนะคะ ปีหนึ่งรุดบ่เกินสามงวดนะคะ แต่ว่าเลขวงในนั่นเข้าแทบทุกงวดนะคะเพิ่นจะให้มาก่อนมื้อหนึ่งเฮาค่อยมาติดตามนำกันนะคะนนทิยาขอจบคลิปพ่อผู้ใจดีไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ผู้ใจดีไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ